โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูการ test ฝีมือของผมนะครับ ก็คือผมเนี่ยจะเล่น rank หนึ่งสี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะได้สักกี่ kill แล้วก็จะเล่นยังไงเล่นสไตล์ไหน จะเล่นเหมือนที่ผมบอก trick ในช่องผมไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลย ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมแนะนำที่นี่เลยครับ CookieLand Shop เติมถูกเติมไวและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือ add ไลน์ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ เมืองโปรดเลยไปลงที่เดิมที่ประจำที่เก่าที่เราชอบเล่น ตรงนี้น่าจะคนไม่เยอะสักเท่าไหร่ หรือเปล่าวะเนี่ยแดง
ได้ปืนแล้ว
โหคนอื่นเขาลงมาแบบได้ของดีๆอ่ะ ดูเราดิ เออแต่ก็พอใช้ได้อยู่ พี เก้าสิบ เฮ้ยโหติด แดดติด เออ มาดิ คิวแรกเว้ย ยังมาอยู่ ข้างหน้าเรา เหมือนมีแบบว่าจุดแดงๆ เฮ้ย ทอก้อน ถือเอาไว้ก่อน เฮ้ย โห ทอก้อนเยอะจังวะ เฮ้ย นี่ไง มันเปิดแล้วเว้ย แต่เราเล่นปืนลูด เกมนี้คือเราโดนแบบว่าโดนลุมไง
ไปตรงนั้น
เวลาเราไฟท์อ่ะ เข้าใจไหม เราก็เลยต้องเล่น เอ้ย ปืนลูดนะครับ มาดิ โห เป้าลอยจัด
ค้นหาและทำลายเลย
อุ้ย แดงมีแดง มีแดงอยู่ มันไม่กระมันไม่ซักกระสุนให้ผมวะ อือสอง เฮ้ย อ่า หมด หมด ในโดนมีอยู่ นี่ไง เห็นไหม ต้องจัดหน่อย อุ้ย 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 มาดิ โดน โดน ปุ๊บ ชาร์จแล้วโอ้โหข้ามไม่ถึงวะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้ย อุ้ย เข่าหลุด โดนยิงเข่า เข่าหลุดอ่ะ อุ้ย สี่คิวแล้วเว้ย มัน มันอยู่แถวนี่อ่ะ อู้ อุ้ย อุ้ย อย่าให้คอย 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 มาดิ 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 อย่าทำผม อย่าทำผม โอ้โห เลือดไม่ลดเลย โอ้โห มีฟอร์ด เลือดไม่ลด โคตรโกง มา มาอีกคนละ ไหนวะ อุ้ย ไม่มีแดงเลย ไม่มีสีแดงติดเลยนิดนึงก็ไม่มีเลยว่ะ ชาร์จเลยแล้วกันว่ะ เจ็บหนักสาหัส มา ไอ้ยะ ไอ้ยะ นี่ อยู่ไหนวะ แดง มาดีน้อง เอ็งจะลงไปไหนล่ะ ชิวอ่ะ ดูคิวก็รู้ ฝีมือยังอยู่ มา
ฉันกำลังถูกล่าฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
เอา น้องเอ้ย อย่าทำผม คือเปิดล่า โอ้โห แล้วเปิดโดนใส่เลย ในนี้มันเอาเลยว่ะ ในโดนก็มีหนึ่งตัว ตรงนี้ กี่ตัวกันเนี่ย ตัวเดียว เอ้ย ทำไมมันเปิดล่าแล้วมันมาอยู่ตรงนี้เลยวะ ตรงนี้มันไม่มีตู้นะ กับระเบิด มาดิ มาดิ มาดิน้อง มาดิน้อง เจ็บอะมีเจ็บอะ เจ็บอะ มาดิ มาดิ โอ้โห เอาดิวิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนอะ อ้าวเอาเพื่อนอยู่ตรงนั้นนี่ว่า เพื่อนอยู่ตรงนั้น เพื่อนอยู่ตรงอ่านั่นไง ยังจะชุบเหรอชุบไม่ทันแล้วน้อง พี่ซ้ำก่อนแล้ว มาดิ เองนี่แหละลายต่อไปอ่ะ ลายต่อไปเลยมา เจ็ดคิว โอ้ย แดง นี่ไง นี่ไง บอกแล้ว อย่าทำอย่างนี้ อย่าเล่น อ้าว ยังไม่หมดอีก โห เยอะว่ะ แต่มันเหมือนมันถอยนะ เหมือนมันถอยนะ มันไม่กล้าเนี่ย มันกลัวเนี่ย มันกลัวเว้ย เห็นไหมมันออกวงไปแล้ว มันหนีกลับลงป่าไปแล้ว เดี๋ยวเราอันนี้ก่อน เข้าวง อืม เฮ้ย มาไง โอ้โห หลังเข้า อุ้ย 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 ปิดก่อนเลยอ่ะโหหลังเข้าอ่ะ หมวกหายอ่ะ โห ทำไมคนไทยชอบเล่นไครอส อืม อืม โอ้โห วิ่งวนเต็มเลยป่ะ เอา เฮ้ย เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ ไม่ออกอ่ะ ไม่ออกอ่ะ ออกแล้วผมจะเอาอะไรอ่ะ อุ้ย จะเจาะด้วย อุ้ย ไหวเปล่า เองถ้าพี่ออกเองจะไหวเปล่าน้อง ถ้าพี่ออกไปเองจะไหวเปล่าล่ะน้องเอ้ย มา อย่าให้คอย อย่าให้คอย มา ตัวนี้แหละ มาดิ ออกมาเลย ออกมาเลยน้อง ออกมาเลย ออกมาเลย อุ้ย อุ้ย ยิงอะไรอ่ะ ยิงอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย ไม่โดน อุ้ย ไม่โดน ไม่โดนเฮ้ย หลังมี เอ้ย โอ้ย หลอย หลอย หืม เกือบล่วง มา เอาเฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ กองไฟ เออ ผิดจุด กองไฟ เอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย จะตั้งกองไฟมันปาระเบิดเขียว เออ เฮ้ย ผมว่าต้องถอยก่อนวะ ต้องเข้าวงก่อนเว้ย เดี๋ยวขอฟาร์มของก่อน อุ้ย ของไม่มีเลยตัวนี้ อู้นี่ไง ตัวนี้มีของ ต้องออกฝั่งซ้ายนี่แหละ ฝั่งนั้นแม่งมันดักเว้ยทุกคน เราอาจจะไม่มีสิทธิ์รอดออกไป อุ้ย อุ้ย โดนหลอย โดนหลอย เองหลอย หลอยคนอื่นเยอะ โดนเราหลอยบ้างมาดิ หลอยคืน เราโดนหลอยแบบว่าโคตรเยอะ โคตรบ่อยเป็นประจำนะครับ ต้องหลอยคืน หมดแล้วเดี๋ยวรีบเข้าวงดีกว่า เดี๋ยวมันแบบว่าวงบีบปุ๊บ เดี๋ยวเราเข้าไม่ได้ airdrop โอ้ยนึกว่ามีเครื่องดีด เฮ้ย โอ้ย อุ้ย แดงแดง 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 อุ้ย หลังมันยิงกันเริ่มเลยว่ะ ไปก่อน เอ้ย โอ้ยชุดเดียวอุ้ยอุ้ย อุ้ยเจ็บจัดชุดเดียวอ่ะตัวเมื่อกี้เอ้ย อุ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเกือบ เฮ้ย มันยิงทะลุ แม่งไม่ใช่แล้วโปรแน่เลยว่ะ มาแล้วด้วย มาแล้วปิด หายแล้วอย่าให้คอยเออมาดิ อย่าทำผมครับอย่าทำผมครับผมเป็นคนไม่สู้คนครับ อุ้ยคิวก็ พอได้อยู่อุ้ยมาอยู่นะมาอยู่ มาเฮ้ยเสียงเท้า มันมาแล้วมันมาแล้วมันเสียดคอย
ขอของหน่อย
อย่าทำผมครับ อย่าทำผมครับเฮ้ยมันอยู่ขวามันมาแล้ว ปุ๊บ เฮ้ยอย่าทำผมอย่าทำผม ทำเลยทำเลยโหไม่ปล่อยครับแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ดีปล่อยไว้เป็นพิษ โหย รอเลยครับ ชิวๆโอ้โหแล้วดูคิวดิลืมเลยโอ้โหคิวเดทเพิ่มอ่ะ คิวเดทเพิ่มจากเกมนี้แหละ โอ้ยอย่าทำผมครับ หลายทิศเลย อุ้ย ปิดก่อนอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยยิงกันอู้นัวจัด อุ้ยเสียงปืนนี่แบบ อุ้ยอุ้ยอย่าทำผมครับ หลังแม่งขยันเข้าชิบหายเลย มาดิ โหยิงไม่ได้อ่ะอะไรนี่ มุมหน้าต่างโอ้น่าจะขยับบ้านออกนิดนึง เฮ้ย อีไม่ยิงละ เอาตัวหลังดีกว่าช่วยกันยิงไว้เพื่อน เนี่ยตัวเนี้ยแดงแล้วเนี่ยเจ็บอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเวลาจะยิงอีกตัวมันชอบมีอีกตัวมา เป็นจังซี่แหละเด็ก Free Fire อ่ะทีละคิวทีละคนสิต่อคิวกันมาอย่ามาแบบนี้ ผมไม่ชอบ อุ้ย ออก โอ้ยมาดีน้องต้องออกซ้ายแล้วจังหวะนี้ โอ้ยมีมีสั่นสะท้านมีสั่นสะเทือนหมวกอ่ะ มีหมวกหายอ่ะ อุ้ยมันชุบแล้ววะยิงปืนจิ้วๆแล้ว เอาดิเอาไป ซ้อมเกาะก่อนมา มาดิ มาดิไหวหรือเปล่าอุ้ยเราโดนลุมว่ะแล้วเราไม่ได้อยู่ในวงด้วย เอาไงดี โอ้ยเสียงปืนอะไรงั้นอ่ะโอ้ย โอ้ยปืนจะพังเปล่าแบบนั้นอ่ะ เอายิงเลยครับยิงเลยยิงเลยยิงกันเลยตีกันเลยปล่อยผมไว้ไม่ผมไม่อยู่ตรงนี้ครับ เอาดิ อุ้ย วัดวัดหรอวัดเหรอน้อง คิดผิดแล้ว สายสองอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวันเนี้ย มาดิ วัดเลย คือไม่ต้องรีรอแล้วแบบเนี้ยปุ๊บชุบชุบ ปุ๊บ เก็บของก่อน อของเยอะอยู่เอ้ยอย่าเฮ็ดคอย เอ้ยอุ้ย หายแล้วเกือบล่วง อย่าทำผมอย่าทำผมผมเป็นผมเป็นคนไม่สู้คนครับอย่าทำผม ไหนวะออกมาเลย น้องเอง อย่าหลอยครับอย่าหลอยครับต้องออกมาวัดกันเลยนะครับนะเฮ้ยวงมาฝั่งเราเว้ย วงมาฝั่งเรา เออสงบศึกแล้วเว้ย เงียบ เงียบกริบ สงบศึกแล้ว อุ้ย อุ้ยแดง แดง อย่าแดงอย่าแดง ออกมา ออกมาออกมาออกมาหวานเจี๊ยบ อย่าทำผมอย่าทำผมอยู่ฝั่งนั้น ไหนมา มาน้องมาน้องเฮ้ยเหลือหนึ่งหนึ่งเว้ยอยู่ฝั่งนี้แหละแถวนี้แหละเว้ยไอตัวหลอยเราอะไม่ได้แล้ว ต้อง โอ้โหได้แค่สิบเก้าคิวว่ะมันมันไม่มีเพื่อนมันว่ะ หรือว่าเราจะเอาเหรียญให้มันชุบเพื่อนวะเราเหรียญเรามีตั้งเจ็ดพัน เอาเหรียญให้มันชุบเพื่อนเออ มันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเนี่ยข้างล่างเลยมันวิ่งมาแล้ว ปึ๊บ มันเข้าตู้ชุบละอ่ะปล่อยมันชุบก่อนเราจะได้ยี่สิบคิวเดี๋ยวเราปล่อยเลย อ่ะมันชุบอยู่มันชุบอยู่เสียงเท้าไม่ได้ยินมันชุบอยู่มันชุบอยู่ นี่ไงมันวิ่งแล้วนั่นไง เดี๋ยวนะเราไม่ต้องรีบครับชิวๆชิวๆอยู่แล้วเกมนี้โอ้โหเฮ้ยอ่าปืนกระสุนเอ้ยปืนกระสุนปืนพลุปืนพลุไม่มีกระสุนเว้ย อยู่ฝั่งนี้ชัวร์นี่ไงปึ๊บ ออกมา เห็นไหม ง่ายๆครับ โอ้ยอ้าวเอ็งเอ็งลง ไม่มีของจะสู้พี่ได้ไงน้องเห็นไหม อืม ฝีมือเราก็ยังอยู่ แต่ทำไมเราเล่นเราแรงลดวะงงวะ โอ้โหยี่สิบคิวทำไมเราเล่นแล้วแรงลดวะงงคืองงตรงนี้แหละเออ